ก็ขอกราบสวัสดีเพื่อนๆที่น่ารักทุกคนนะครับ
สวัสดีครับ
โอ้โหวันนี้คนเยอะแยะเต็มไปหมดเลยใช่ไหม
โอ้โหไม่ได้เจอเพื่อนๆตั้งนานคิดถึงจังเลย ว่าไหม
เออ
อะไร
เมื่อกี้มีใครว่าเราสองคนเป็นตัวแสบฮะ ใช่ไหมใช่ไหมออย
นั่นสิเอ๊ะ แล้วคนที่ว่าเรานั้นมันหายไปไหนอ่ะ
โธ่ เราเป็นเพื่อนกันผิดอภัยกันให้อยู่แล้วเรารักกันจะตายโอ้ใช่ไหมโอ
โอ้โห้
โธ่ว่าหาว่าเราทะเลาะ
นั่นสิจริงๆแล้วเนี่ยเรารักกันจะตายใช่ไหมเรา
ใช่
รู้กัน
แต่ว่าพวกเด็กระเบิดเนี่ยหายไปไหนกันหมดนะ ไหนเดี๋ยวดิฟลองเรียกดูก่อนนะ อยู่ไหน
อยู่ไหนอยู่ไหนอยู่ไหน
ไม่ตอบเอ๊ะ
สงสัยต้องให้เพื่อนๆที่นี่เรียกเขาแล้ว
ใช่ เอ้างั้นช่วยกันเรียกหน่อยครับเอ้า
ออกมาแล้ว
ยังไม่ยอมออกมาอีก
โอ้โห
เอาไงดีเอ้างั้นช่วยกรี๊ดดังๆให้เด็กระเบิดอีกทีสิครับ โอ้โห
โอ้โห ว่า ในที่สุดก็ออกมาแล้วนะครับ
ออกมาเลยเนี่ยถึงว่า ศิลปินนี่แพ้เสียงกรี๊ดใช่ไหมเนี่ย
เดี๋ยว
เดี๋ยว ทำไมต้องจับมือกันด้วยอ่ะ
แหม เป็นแฟนกันจับมือไม่ได้เหรอ
เป็นอะไรนะ
เป็นแฟนกัน
เป็นแฟนกัน
โอ้โห
ไม่ใช่ไม่ใช่
แล้วนี่แล้วเมื่อกี้คู่นี้จับมือกันทำไมเนี่ย
ยังไม่ได้จับเลย
ตอนเมื่อกี้ร้องเพลงจับกันไหมครับ ออยงั้นเรามาจับมือกันบ้างเถอะ
เอ๊ะแปลกๆ
เมื่อกี้นะคะเพื่อนๆก็เรียกเราเสียงดังมากเราก็เลยอดใจอยู่ข้างหลังไม่ไหวต้องรีบออกมานะคะเพราะว่าพวกเราในที่นี้นี่เป็นเพื่อนกันหมดเลยใช่ไหมคะ
ค่ะแล้วก็พวกเราก็ขอสัญญานะคะว่า
พวกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปเลยนะครับ
พวกเราจะเป็นเพื่อนกันตลอดไปค่ะ
เย้
ชม
คือความผูกพันคือวันเวลาที่ดีนะ ที่เราได้มาเป็นเพื่อนกัน
คือเธอกับฉัน เรารวมใจกันสู่ความฝัน เราคอยประคองไม่เคยทิ้งกันไป
เพราะเราต่างคือเพื่อนกัน
แน่นอนที่สุด
เพราะเราต่างก็รู้ใจ
เรารู้ใจกันอยู่แล้ว เฮ้เฮ้เฮ้พวกเราเพื่อนกันนะจับมือไปด้วยกันแม้ทุกนั้นมากมายเราฝ่าฟันไป เฮ้เฮ้เฮ้พวกเราเพื่อนกันนะจดอยู่ในหัวใจให้รักนั้นของเราคงอยู่อย่างนั้น
อ้าวนี่ขอเสียงกรี๊ดดังๆทีแล้ว
เยี่ยมมาก
เราคอยปลอบใจ เวลาที่ใครเกิดพ่ายแพ้เราคอยดูแลกันไม่ห่าง เรายังอภัยเวลาที่ใครทำผิดพลั้งเรายังจะมีแต่รอยยิ้มให้กัน
เพราะเราต่างคือเพื่อนกัน
แน่นอนที่สุด
เพราะเราต่างก็รู้ใจ
เรารู้ใจกันอยู่แล้ว เฮ้เฮ้เฮ้พวกเราเพื่อนกันนะจับมือไปด้วยกันแม้ทุกนั้นมากมายเราฝ่าฟันไป เฮ้เฮ้เฮ้พวกเราเพื่อนกันนะจดอยู่ในหัวใจให้รักนั้นของเราคงอยู่อย่างนั้น
เพราะเราต่างคือเพื่อนกัน
แน่นอนที่สุด
เพราะเราต่างก็รู้ใจ
เรารู้ใจกันอยู่แล้ว เฮ้เฮ้เฮ้พวกเราเพื่อนกันนะจับมือไปด้วยกันแม้ทุกนั้นมากมายเราฝ่าฟันไป เฮ้เฮ้เฮ้พวกเราเพื่อนกันนะจดอยู่ในหัวใจให้รักนั้นของเราคงอยู่อย่างนั้น เฮ้เฮ้เฮ้พวกเราเพื่อนกันนะจับมือไปด้วยกันแม้ทุกนั้นมากมายเราฝ่าฟันไป เฮ้เฮ้เฮ้พวกเราเพื่อนกันนะจดอยู่ในหัวใจให้รักนั้นของเราคงอยู่อย่างนั้นตลอดไป บ๊ายบายทุกคนครับ บ๊ายบายครับ